สวัสดีค่ะคนไข้ คนไข้มีอาการยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าแบบใจสั่นค่ะ แล้วก็แน่นหน้าอกค่ะ
มีอาการอื่นอีกไหมคะ แบบอาเจียนอะไรแบบนี้มีไหมคะ
มีค่ะ มี
เดี๋ยวให้พยาบาลมอนิเตอร์ EKG ให้หน่อยนะคะ ค่ะ จากการดู EKG น่าจะเป็น SVT นะคะ ให้เตรียมอะดีโนซิน 6 มิลลิกรัม
ไหนหมุนทางไหน ทางนี้ เออ น่าผ่านแล้ว
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด
ไม่ถูกบอกนะคะอาจารย์ถูก
เห็นความผิดพลาดเลย ถ้าไปทำจริงก็โดนด่าเละเลย เสียยา หนูได้ไม่เปิดอ่ะ หนูดันนั่นแหละ
มันปิดไว้
หนูนึก ถ้าทำ เออ ต้องหางไป พอหนูฉีดเสร็จหนูหมุนปิดไปเลย ก็ไปปิดทางนู้น
แต่ว่าเองไม่ได้ปิด เลื่อนมาเมื่อกี้ ไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิด มันก็จะดันออกมา น้ำจากตรงนี้มันจะมา มันจะไปได้สองฝั่งนะ
ก็ดีนะ ให้เห็นความผิดพลาด
พอไปได้สองฝั่งปุ๊บ มันก็จะมา
เออ ทีเวยังไม่เป็นเลยอีหนู
ไม่ ถนัดซ้าย ถนัดซ้าย จับนี่แล้วก็ฉีดนี่ ฉีดนี่แล้วก็ฉีด
เห็นไหม ถอยหลังย้อนไปเลยไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่ได้ปิด
สุดท้ายพอหมดยาแล้วหนูปิดไปทางคนไข้ เออ โอเคยัง